สวัสดีครับ วันนี้เปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ก็ จะ หยิบเอาเจ้าน้ำหอม รุ่นหนึ่งของ Bvlgari นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นหรือที่ ขายดีมากๆของแบรนด์นี้นะครับ วันนี้ก็แต่งตัวแบบว่าเป็นทางการนิดนึง วันนี้มีผูกไทเล็กน้อย คือ ช่วงนี้งานแต่งงานเยอะเนาะ ก็เลยจะต้อง <laughs> นะออกงานบ่อยหน่อย วันนี้ก็คือก่อนที่จะออกไป งานแต่งก็หยิบเอาน้ำหอมตัวนี้ขึ้นมาทำรีวิวให้ชมกัน พอดีว่า มีน้องคนหนึ่งขอมาว่าอยากจะชมรีวิวเจ้า BvlGari Blue Pour Homme ตัวเนี้ย แบบยาวๆไปเลย คือปกติเคยเอามาทำรีวิวให้ชมกันแล้วในภาคของน้ำหอมที่ใช้แล้วงานเข้า นะครับ คือก็จะเอามารีวิวผสม ลงโรงไปกับเจ้าน้ำหอมตัวอื่นๆของผู้ชาย แต่วันนี้ก็คือจะมา โชว์เดี่ยวนะ มาแบบคนเดียวเลย ก็โทนของเขาเนี่ยจะเป็นโทนออกสีฟ้าน้ำเงินเนาะ ก็ เป็นโทนที่เปเป้ชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นก็ ดู จะพูดว่ายังไงดี ดูเอาจากขวดคือเหลืออยู่ปริมาณที่เกินครึ่งแล้วผมใช้ไปเยอะมากละ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 40 มิล อันนี้เป็นขวดขนาด 100 ml BvlGari Blue Pour Homme รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ คลาสสิกของเขารุ่นหนึ่งของแบรนด์เขาเลย คือ มันเป็นแทบจะเป็น signature ของน้ำหอมผู้ชาย ของคุณผู้ชาย ไม่ใช่ของน้ำหอมผู้ชาย เป็น signature ของผู้ชายหลายๆคน ผมมองว่าอย่างนั้น กลิ่นของมันเนี่ย ผมมองว่า ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายที่ไม่กล้าที่จะใช้น้ำหอม เพราะว่ากลัวว่า น้ำหอมเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าดูแบบ หอมหวานหรือดูเป็นแบบดูไม่แมนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามองข้ามจุดนั้นไปได้เลยสำหรับเจ้า Blue Pour Homme ขวดนี้ เพราะว่า กลิ่นของมันคือแบบ เป็นกลิ่นของผู้ชายอ่ะ ถ้าผู้หญิงเอาไปใช้เนี่ยผมว่าแปลก <laughs> เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะแบบ ให้อารมณ์แบบเป็นผู้ชายที่สะอาด เป็นผู้ชายที่ออกแนวแบบสะอาดแบบ เรียบหรูอะไรแบบนี้ คือกลิ่นไม่ได้ออกสปอร์ตนะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็น Eau de Toilette เป็น EDT ที่กลิ่นค่อนข้างที่จะมีความ sensual แล้วก็มีความเป็น emotional อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่ากลิ่นค่อนข้างที่จะ กลุ่มๆหน่อย คือแบบว่าไม่ได้แบบว่า แรงมาก แต่ก็ มีความ หอมแบบฟุ้งๆ นวลๆ พอสมควร กลิ่นนี้ผมใช้แล้วมีคนทัก หลายคนแล้ว แล้วก็ อย่างเวลาที่แบบว่าอากาศร้อนเนี่ย แทนที่ว่ามันผสมกับเหงื่อแล้วมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบไม่สบายตัวหรือกลิ่นอาจจะออกแบบแปลกๆอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ผมไม่เจอ ผมกลับพบว่าเวลาที่เหงื่อยิ่งออก กลิ่นมันยิ่งหอมและ กลิ่นชวนงานเข้าจริงๆ คือมันเป็นกลิ่นที่แบบหอมสะอาดสดชื่นจริงๆ คือ ถามว่าสดชื่นไหม คือก็ไม่เชิงว่าสดชื่น แต่เป็นกลิ่นหอมของผู้ชายที่แบบว่ากลิ่นสะอาดสะอาด คือที่เขาเคลมว่ามันเป็นกลิ่นลักษณะแบบออกแบบคล้ายๆแบบโซฟหรือเป็นกลิ่นของสบู่ เหมือนกับว่าเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ แล้วแบบว่ามีกลิ่นของสบู่ผสมกับแป้งที่เขาเรียกว่า เป็นกลิ่นแบบ talcum scent คือ talcum คือเป็นแป้งที่แบบว่าที่เขาใช้โรยตัวอะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นกลิ่นที่แบบ ที่มันจะพูดไงดีอะ มันจำเพาะกลิ่นไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคือแป้งมันมีกลิ่นหลากหลายใช่ไหม แต่กลิ่นทัลคัมกลิ่นแป้งคือเหมือนกับเป็นกลิ่นที่แบบ ที่มันหอมแบบนวลๆออกแบบ สะอาดสะอาดอะไรทำนองเนี้ย คือไม่สามารถที่จะระบุได้ว่ามันหอมกลิ่นแบบไหนเนาะ แล้วก็ ในเรื่องของความติดทนนานเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลย นะ แรกๆตอนที่ผมยังไม่ได้มันมาเป็นเจ้าของเนี่ย คือผมไปดมตามเคาน์เตอร์เนาะ แล้วก็ พบว่า <laughs> กลิ่นแรกที่ผมได้กลิ่นมันมาเนี่ย คือรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะฉุน เนาะ แต่มัน พอได้ไปลองหลายๆครั้งเข้าเนี่ย แล้วพอจนกระทั่งได้มาเป็นเจ้าของ เจ้า Blue Pour Homme ขวดเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ฉุน อะไรที่มากเกินไป คือแบบ ปล่อยให้มันได้ทำปฏิกิริยากับผิวของเราสักพักหนึ่งเนี่ย สักประมาณสัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีเนี่ย กลิ่นจะมีความหอมที่แบบลงตัวพอดีเลย แล้วแบบเป็นกลิ่นที่สะอาดจริงๆ คือเป็นกลิ่นของผู้ชายที่สะอาด สะอาดดีเลยอะ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ คือกลิ่น ที่มันมีเป็นส่วนผสมของเจ้า Blue Pour Homme ขวดเนี้ย ก็จะมีพวกลักษณะของพวก เป็นแนวแบบ เปิดตัวด้วยคาร์ดามอม เป็นกลิ่นที่แบบว่า ออกโทนตามมาด้วยกลิ่นของพวกขิงข่า กลิ่นแบบ woody หน่อยอะไรเงี้ย แต่เป็นกลิ่น woody แบบ ยังไงดีล่ะ ที่มันไม่ได้โหลเหมือนกับน้ำหอมของ แบรนด์อื่นๆน่ะ คือบางกลิ่น น้ำหอมหลายๆตัวที่ใช้แนวกลิ่นแบบ woody เนี่ย มันก็จะดูแบบ เป็นลักษณะที่มันใกล้เคียงกันไปซะหมด แต่สำหรับเจ้า Blue Pour Homme ตัวเนี้ย ผมมองว่ามันมีความเป็นมีระดับ หรือที่เขาเรียกว่า classy <laughs> คือใช้แล้วแบบ เรียบแต่หรู แล้วก็สะอาด แต่ไม่ได้ไปเชิงสดชื่น แต่สะอาดแบบ ฮารุฮารา คือเหมือนกับแบบ เจ้าชายแห่งแดนภารตะ <laughs> คือบางคนได้ยินคำว่าแดนภารตะแล้วร้องยี้ คือกลัวว่าจะเป็นแบบอะไรที่แบบว่า Indian style แต่แบบว่า แรกๆผมก็รู้สึกแบบนั้นนะ แต่คือไม่ใช่ว่า Indian style แต่รู้สึกมันเป็นน้ำหอมแบบสำหรับพวกแขกขาวที่สะอาดสะอาดรวยๆอะไรแบบเนี้ย คือแต่พอใช้เข้าไปเอามาใช้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย คือมันก็ไม่ได้แบบว่าออกแนวแบบอาหรับอะไรขนาดนั้น แต่มันรู้สึกแบบมันหอมแบบมีเสน่ห์ แล้วก็มันน่าลิ้มลองอ่ะ <laughs> คือจากการที่ผมใช้แล้วเนี่ย ผมสังเกตคนรอบข้างเนี่ย คือผมรู้สึกว่า มันเป็นปฏิกิริยา เป็น feedback ที่ได้กลับมาในเชิงบวกนะ ในเชิงของ positive แน่นอน ไม่ใช่ negative แล้วก็ผมว่าสำหรับใครหรือผู้ชายคนไหนที่กำลังมองหาน้ำหอมที่มันจะให้ความรู้สึกว่าใช้ได้ตลอด แล้วก็ใช้เป็นกลิ่นประจำตัวของตัวเราเองเนี่ย ผมว่าเลือก Bleu Pour Homme ขวดนี้ผมว่าไม่ผิดหวังเนาะ กลิ่นมีการนำกลิ่นของไอ้เจ้า Ginger เนาะ Ginger ก็คือขิงเนาะ แล้วก็อะไรอะ ผมเรียกไม่ถูกภาษาอังกฤษ แต่ว่ามีข่า ขิงกับข่า2ตัวเนี้ย มาเป็นในช่วง Heart Note ของเขา หรือไอ้ช่วง Middle Note ซึ่งมันให้กลิ่นที่แบบหอมแบบซ่าๆ คือบางคนบอกว่ากลิ่นมันขิงมันข่าก็กลัวแล้ว แต่ว่าพยายามอย่าไปนึกถึงขิงข่าที่มันเป็นของที่เรามาใช้กลิ่น มาใช้กินกันอ่ะ คือมันเป็นการสกัดสารออกมา แล้วมันให้ความหอมที่แปลกไปอีกแบบหนึ่ง มันเป็นความหอมที่แบบว่าหอมแบบสะอาด สะอาด สะอาด หอมแบบซ่าๆ หอมแบบ พอความซ่านะ พอมันผ่านไปห้วงเวลาหนึ่งสักพักเนี่ยมันจะเป็นความหอมที่ละมุน แล้วก็หอมแบบ มันชวนงานเข้าจริงๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งบนโลกใบนี้ที่แบบว่าของดี เขาเรียกว่าอะไร ของดีเทคนิคไม่ต้อง คือแบบว่าไม่ต้องไปอาศัยไอสารสกัดจากไอพวกดอกไม้หรืออะไรที่มันจะมาทำให้มันหอมเลย คือแบบแค่เป็นกลิ่นสกัดที่แบบว่าสมุนไพรอ่ะ พวกขิงข่าอะไรพวกเนี้ย มันก็ให้ความหอมที่แบบมีเสน่ห์เย้ายวนได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องใช้กลิ่นของดอกไม้หรืออะไรแบบเนี้ย ก็ มันพูดถึงในเรื่องของความติดทนนาน คือเจ้า Bvlgari Bleu Pour Homme ขวดเนี้ยนะ กลิ่นแรกในห้วงแรกในช่วง 5 นาทีถึง 10 นาทีแรกเนี่ย มีความกระจายตัวค่อนข้าง สูง แต่พอสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ประมาณสัก 20 นาทีเป็นต้นไปเนี่ย คือกลิ่นมันจะแบบพอดีเลย คือ มันจะไม่กระจายมากเกินไป แต่ก็ไม่ถึงกับ skin scent ไม่ได้ติดแค่ที่ผิวหนัง แต่ก็ยังได้กลิ่นอยู่ตลอด เป็นออร่าอยู่รอบๆตัวเรา แบบว่า เป็นกลิ่นที่สร้างเสน่ห์ เป็นกลิ่นนี้แหละ ในช่วง middle note กับ base note ของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ เรียกความสนใจให้กับ ฝั่งตรงข้าม หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างเรา คือแบบอาจจะเรียกคำชมก็ได้ หรืออาจจะมีคนมาทักเรา เฮ้ย ใช้น้ำหอมอะไร ทำไมมันหอมจัง อะไรเงี้ย คือ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งผมเคยเอาน้ำหอมไปให้พี่สาวเนาะ คนรู้จักกันนี่แหละ ไม่ใช่พี่สาวจริงๆหรอก ก็คือแบบเป็นคนที่รู้จักกัน เป็นรุ่นพี่เนาะ คือเอาน้ำหอมไปให้เขา แล้วคือแบบว่ากำลังลงรถน่ะ แต่ผมเอาน้ำหอมตัวที่เขาฝากซื้อตัวนึงอะเนาะ แล้วเอาไปให้เขา แต่เขาแบบ เฮ้ย แกฉีดกลิ่นอะไรมา คือผมยังไม่กล้าออกจากรถนะ แค่เปิดประตู เขาก็ทักว่า เฮ้ย แกฉีดกลิ่นอะไรมา หอมจี อะไรเงี้ย ใช่กลิ่นที่แกเอามาให้ฉันหรือเปล่า อะไรเงี้ย ก็บอก ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อะไรเงี้ย เป็นน้ำหอมผู้ชาย ผมก็พูดเล่าให้เขาฟัง เขาก็ถามว่าตัวไหน อะไรเงี้ย ก็เลยเล่าให้เขาฟังว่ามันคือตัวนี้ เจ้า Bleu Pour Homme แต่เขาก็ไม่รู้จักหรอกว่ามันคือตัวไหน อะไรเงี้ย เขาก็แบบ ดึงผมไปใกล้ๆ แล้วก็คือดม คือแบบ แล้วก็แบบ หอมอะ คือแบบชม พูดอยู่นั่นแหละว่ามันหอม หอมว่า หอมว่า อะไรเงี้ย ก็คือรู้สึกว่ามันก็หอมจริงๆนะ คืออย่างเวลาที่แบบเรานั่งทำงานในระหว่างวันเงี้ย ในช่วงที่แบบอากาศข้างนอกอาจจะอบอ้าวสักหน่อยอะไรเงี้ย แอร์ในที่ทำงานอาจจะแบบว่าปรับอุณหภูมิไม่ทัน อาจจะแบบว่า บรรยากาศแบบ อวนๆหน่อยอะไรเงี้ย คือมันยิ่งผลักให้น้ำหอมกลิ่นเนี้ยของเจ้า Bleu Pour Homme ตัวเนี้ย มันยิ่งทำงานออกมาแบบ ได้ดีอ่ะ คือ performance ของมันผมว่ามันดีมาก ในความรู้สึกของผมนะ แล้วก็จากการที่เคยมีแนะนำให้คนที่เข้ามาชมรีวิวของผมเนี่ย บางคนก็มาปรึกษาเนาะ อยากจะใช้น้ำหอมผู้ชายสักตัวหนึ่งอะไรดีอะไรเงี้ย ผมก็ให้เขาไปลองเนาะ ก็ให้ choice ไป 5 ตัวเลือก ก็จะมีเจ้า Bleu Pour Homme อยู่ในหนึ่งในนั้น 1 ใน 5 เขาก็ชอบกันนะ ก็ไปดมแล้วก็คือชอบ แต่เสียง 70% จะบอกว่ากลิ่นแรกมันฉุน แล้วเขาก็กลับบ้านไป แต่สุดท้ายคือแรกๆคืออาจจะบอกว่าตัวนี้หอมกว่าอะไรเงี้ย ไอ้ตัวนี้มันฉุนไป แต่พอเขากลับไปที่บ้านแล้วทุกคน แทบจะทุกคน กลับมาให้ความเห็นว่า Bleu Pour Homme ตัวเนี้ย หอมแบบ หอมสะใจอะหอมแบบมีเสน่ห์เย้ายวนจริงๆอะไรเงี้ย คือนะไม่รู้จะพูดยังไงแต่ในไลน์ของ Bvlgari เนี่ยผมชอบ Bleu Pour Homme มากที่สุดเนาะ จริงๆมีใช้อยู่อีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Blue ไม่ใช่ Blue เป็น BvlGari Pour Homme Extreme ก็เป็นตัวยอดฮิตยอดนิยมเหมือนกันแต่ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็คือวางไว้เฉยๆคือรู้สึกมัน ไม่โดนเท่าไหร่แต่ตัวเนี้ย คือตั้งใจที่จะซื้อมาเก็บไว้ อีกขวด เหมือนกันเพราะว่ามันก็นะเหลืออยู่ประมาณ40มิลได้มั้งเนาะแล้วก็ไม่ค่อยกล้าใช้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยที่จะหยิบมันมาใช้เท่าไหร่เพราะว่ากลัวว่ามันจะหมดแล้วก็ตอนนี้ยังไม่อยากที่จะรีบไปซื้อเพราะว่า <laughs> ยังอยากที่จะซื้อตัวอื่นมาลองอยู่เนาะอยากจะซื้อตัวอื่นๆยังไม่อยากซื้อซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยกล้าใช้กลัวว่ามันจะหมดอย่างที่บอกไป เอาเป็นว่า ถ้ามีใครคนไหนหรือคุณผู้ชายคนไหนที่กำลังมองหาน้ำหอมผู้ชายที่ ใช้แล้วเรียกเสน่ห์ได้เนี่ยผมว่า Bvlgari Bleu Pour Homme ตัวเนี้ย ไม่น่าจะผิดหวังเนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็อยากให้ไปลองเนาะไปลองกลิ่นด้วยตัวเองก่อนไปดูว่า นะกลิ่นแรกกับกลิ่นกลางและกลิ่นท้ายของเขาเนี่ย มันอยู่กับเราแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ อย่างที่ผมบอกหรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ต้องเลือกมันแต่ถ้าเฮ้ย ดูจากเปเป้บรรยายให้ฟังแล้วเฮ้ยมันใช่ว่ะมันโดนหรือว่ามันให้ความรู้สึกอะไรที่มากกว่านั้นเนี่ย ก็ซื้อเลยนะ ก็ เอาเป็นว่าหวังว่าน้องคนนั้นคงจะพอใจกับรีวิวตัวนี้ของเปเป้นะครับเพราะว่าทำตามสัญญาแล้วเนาะสำหรับเจ้า Bvlgari Bleu Pour Homme ขวดนี้วันนี้ก็ใช้ไปซะแล้วล่ะ ใช้ไปงานแต่งเนาะ คือผมว่ากลิ่นมันสุภาพเนาะแล้วก็ ใช้ได้แบบไม่ต้องเกรงใจใครมากเท่าไหร่แต่ก็ฉีดแบบพอดีนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปกลิ่นแรกๆมันจะฉุนหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูการสเปรย์ของมัน ประมาณนี้ คือไม่รู้นะไปลองดูกลิ่นมันแบบ มันไม่เหมือนน้ำหอมที่แบบตลาดอ่ะ คือ Bvlgari เนี่ยมันก็ไม่ใช่แบรนด์ ที่แบบ อาจจะเป็นแบบอาจจะแบบไม่ได้ไปเทียบเท่ากับพวก niche แบรนด์หรือว่าพวกน้ำหอมที่แบบ high end อย่างพวก Chanel หรือว่า Christian Dior แต่ว่า Bvlgari เนี่ยก็เป็นแบรนด์เป็นดีไซเนอร์แบรนด์ที่ทำน้ำหอม ได้ดีแบรนด์แบรนด์หนึ่งเลย คือผมเนี่ย ถ้าผมถามผมว่าผมชอบน้ำหอม ของแบรนด์ไหนบ้างนะ ก็จะมีเจ้าเนี่ยแหละ มี Bvlgari Narciso Rodriguez Christian Dior อะไรพวกนี้คือผมจะชอบน้ำหอมกลิ่นในโทนของเขาเนี่ย อาจจะเป็นน้ำหอมที่ถูกปรุงแต่งมาจากคนปรุงคนเดียวกัน แต่ก็นะ ก็ คืออาจจะแบบเป็นคนเดียวกับที่เขาปรุงให้กับแบรนด์อื่นๆด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่า ก็ไม่รู้แหละ คือผมดึงเอาจากโทนที่ผมได้รับอะก็คือ ประมาณเนี้ย เอาเป็นว่าชอบแล้วกันเนาะ ก็ไปลองดูแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเจ้า Bvlgari Bleu Pour Homme ขวดนี้เนาะ หวังว่าคงจะชอบกัน แล้วก็ลองหาโอกาสไป test กลิ่นด้วยตัวเอง แล้วก็จะได้รู้ว่าเราเหมาะหรือไม่เหมาะกับมันเนาะ สำหรับใครที่เคยได้ยินได้อ่านดูรีวิวของคนอื่นมา อาจจะแค่อ่านแค่ฟังแค่ดูแล้วอาจจะไม่ชอบ อย่าเพิ่งปิดกั้นโอกาสตัวเอง ไปลองดูด้วยตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับรีวิวน้ำหอมของเปเป้ละลายพันธุ์สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบกันก็ฝากกด Subscribe ให้เหมือนเดิม แล้วก็ฝากติดตามดูผลงานตัวก่อนๆ คือผมทำรีวิวค่อนข้างที่จะ เยอะมาก <laughs> ตอนนี้คือมีแทบจะตลอดเลย เดี๋ยวอาจจะต้องซาซาบ้างแล้วเพราะว่า ถังแตก <laughs> เนาะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอลาไปก่อนด้วยเจ้าน้ำหอมขวดเท่ขวดนี้เนาะนะ ถ้าเกิดอยากเป็นผู้ชายที่มีมาดผมว่าเลือกเลยไม่ผิดหวัง ไปละ บ๊ายบาย